สวัสดีครับ วันนี้ผมหม่อมเป้ย พามาเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงก็เหนื่อยเหมือนกันครับ เดินขาลากเลย ตอนนี้ก็ได้จอดรถไว้ที่ลานข้างนอกนะครับ แล้วก็ได้เดินเข้ามา ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สำหรับคนน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบโลนะครับ เดินขึ้นเดินลง บนภูเขานี่ก็เอาเรื่องเอาการเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับ วันนี้เราขึ้นมาดอยอินทนนท์นะ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดตรงที่ตามไฮไลท์ต่างๆที่มีมา ความสวยงาม กุหลาบขาว กุหลาบขาวคือคำขาว มันคืออีหยัง
กุหลาบดำขาว
อ๋อ อันนี้อันนี้คือคือนี่นะครับ อันนี้ป้ายบอก สิบ สิบสี่ สิบสี่องศา
เมื่อเช้านี้
ตอนหกโมงนะ แต่ตอนนี้ก็ สาวแปด
ที่นี่มันหนาวตลอด ครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ตาม
ลงคนเดียวได้ไหมครับทั้งตัว
ตามอัธยาศัยกัน ทริปนี้นะครับ มาทำบุญอยู่สามชั่วโมงเที่ยวอยู่สามวัน <laughs> พักผ่อนครับ ช่วยเขาเสร็จแล้ว เราก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วย หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็หาความสุขใส่ตัวก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ แวะเที่ยวไปเรื่อยตามคอนเซปต์ครับ แดกทุกที่ที่มีอาหารอร่อย ไม่อร่อยก็แดกครับ เพราะเราไม่รู้หลงตัวแล้วไปเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง
เครื่องตัวก็ได้เครื่องตัวเครื่องตัว
เดินในฮอบเลย เอา แล้วทำไมเดินมานี่ แล้วทำไมเอารถไปจอดไปตรงโน้นทำไมไม่ขี่รถมานี่ ตัวกันดอกเดี๋ยว <laughs> มีบอลรถจอด ขี่ไปจอดผุดระยางแล้วมาวนมาหนีคือเขา ตัวกันตัวนี้ อาขัวเอ้ย แล้วจะขี่ขึ้นไปจอดนู่นทำไม ผมก็ไม่เข้าใจ ไม่บอกไม่เชื่อนะครับ ว่าหลอกกันเนี่ย ไอ้ที่มาทางออฟโรดโหดๆไม่กลัวครับ หลอกมาฆ่าเลยครับไอ้ตรงเนี้ย ขับรถผ่านมาเมื่อกี้ไปจอดอยู่นู่นแล้วก็เดินวนกลับมาเนี่ยเนี่ยแค่แค่พาเดินมาสวนป่า
อันนี้อันนี้ป้ายอะไร
เงืดคอยเงืดไหล คลิปนี้ใครพลาดไม่ได้มาร่วมทริปกับผมนะพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยครับ เฮ้ย
ถ้าจอดตรงนี้มันก็ไม่ได้เดินขึ้นต้นทางดิมันมาปลายทางแล้วอ่ะ
ดูดิ ดูครับดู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 นู่นครับที่จอดรถอยู่ตรงนั้น เดินมานี่ครับง่ายกว่าเรียบๆแล้วพาโค้งมานู่นครับนู่นโค้งโค้งไปตามป่านู่นนะโค้งไปตามป่า
แล้วคืออะไรรู้เปล่าทุกคนที่มาเนี่ยคือเขาโดนกันมาหมดแล้วไงแล้วก็แบบ
ตรงนู้น พลาดแล้วที่หลังข่อยบ่เสือดอก ตัวกันคักโพดว่าบ่เคยมากกันเลยประท่านข่อย อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นี่ลูกแดงๆบนหัวหัวเนี่ยครับตรงยอดเนี่ยลูกอะไรไม่รู้ มาช่วยน้ำท่วมขนของมาแจกกัน เสร็จภารกิจก็ขับรถตีแต่เชียงรายกลับมานะครับมาเชียงใหม่มาลำพูนมาเที่ยวขึ้นดอยอินทนนท์ เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอน บ้านบอสครับ
คนหมดไฟ
พระอาทิตย์ขึ้นอยู่อีกลูกแล้วนี่คือพระอาทิตย์ <laughs> สุดชีวิตครับผม โดนหลอก ถ้าขับออฟโรดเข้าป่าก็โดนหลอกไปเชือด มาเที่ยวอุทยาน ก็เดิน ขาลากโดนหลอก ด้วย คนกำลังมาเยอะเลย ตอนนี้ อากาศอยู่ตรงนี้สิบเก้าองศาพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงดวงหนึ่งอยู่ข้างบนดวงหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไปยังพี่ไปยัง
สิบเก้าได้ป่ะเมื่อกี้
อ๋อเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปยี่สิบองศาแล้ว อย่าอย่าพลาดนะติดตามไลฟ์ไปเรื่อยๆ ถ้าใครหลุดจากไลฟ์ไปให้รีบกลับเข้ามาดูไม่งั้นคุณพลาด รายการเป้ยขยับแดกแน่นอน
คุณผ่าน
มันจะมีไฮไลท์แบบสุดๆอีกเยอะกว่านี้เลย
ถึงหลอกแล้ววันนี้
เมื่อกี้ก็ช็อตเด็ดโดนหลอกร้อยห้าสิบเมตร ขี่รถไกลไปจอดฝุ่นละยางหย่อนเขาไปในป่าวนกลับมานี่สุดยอด น้ำหนักร้อยสี่สิบโล สี่สิบสองโล เดิน กุหลาบพันปี
ดำแดง
สีแดงอำแดงกับผลิต
มันไม่ออกมันมัน
นี่นะครับ
นานๆจะออกแต่ว่าไม่แน่เดี๋ยวไปตรงพระธาตุอ่ะพระสถูปอาจจะเห็น
เนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้กุหลาบพันปี
มันตอนนี้มันจะเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวพอถ้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยมันตรงเนี้ยมันมันจะกลายเป็นสีแดงเลย เขาถึงได้เรียก
ตอนนี้ไกด์กำลัง
ดำแดง
ไกด์กำลังพาพาเลาะเที่ยวครับเพราะเราไม่ไม่ใช่เจ้าถิ่นเราต้องอาศัยไกด์เขาพามา ดูเลยครับไกด์จะพาหลอกผมไปไหน
ไกด์กิติมศักดิ์ด้วยนะ
เศร้าแหก
อ้าวเจอเสร็จแล้วเสียตังค์อีกแล้วมั้ง ไม่เอานะ
ที่ขายของ บรรยากาศสุดๆลมเย็นวิววิว ขับรถมาแล้วพันกว่าโล
บิงซูบิงซู
แล้วเสร็จแล้วไปไปตรงไหนต่อครับ
อ่ะก็ไปรถเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปพระพระสถูปพระธาตุ
ไปตรงไหนต่อ เอาชิปลงแค่นี้
พระธาตุภูมิพล
นึกว่ามันเป็นแบบหน้าผาอะไรไปยืนแล้วมีนั่น
นู่นอยู่ข้างล่าง
เวรกรรมถือหลอกอีกแล้ว เอาจอดรถบอกไกลย้ำบอกไกลมีเท่านี้แล้วนี่
ไปไปขับรถลงมาเนี่ยหนูสิถ่ายอยู่นี่
พลาดเป้าแล้ว เอาเดี๋ยวไปถ่ายตรง พระธาตุอะไรตรงนู้นให้ดูอีกเด้อภาพนิ่งเก็บไว้เยอะแล้วเดี๋ยววิดีโอแค่นี้ก่อนครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสุดพาไปดูห้องน้ำอินทนนท์จะไม่เหมือน
เดี๋ยวจะ โอ้ไม่เอาครับพอแล้ว
จะไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นจริง
เพราะข้างล่างมันต่ำกว่า
อ่ะก็ไปดูไปดูเข้าไปดูเลยเปิดห้องแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนเพจไม่นั่น
จริง
เอาจริงจะไปหลอกไม่หลอก
เบิ่งบ่
เบิ้ง
ๆเรื่องว่าเอาไป
ไปมาแล้วไปฮอดพี่แล้วไหม เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำแปลกๆเข้ามา อ๋อ ผ่านแล้ว หาขวบแล้วสิยาของน้ำมันยิ่งเสย เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำเขาบอกว่าแปลกสุด นี่แหละ มันก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรไม่แปลกแล้วโดนหลอกอีกเหมือนเดิม นั่งราบเหมือนเดิม โดนหลอกเหมือนเดิม อันนี้ผักติ้วนะครับผักติ้วข้างหลังนี่คือผักติ้ว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้เยอะ
เป็นไงห้องน้ำดอยอินทนนท์
เดี๋ยวไปดูสวนดอกไม้หมด